คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ไปตามนะครับ เราจะไปตามแนวทางลาวพัฒนานะครับเนาะของเซียนกทมนะครับเนาะนี่ลาวพัฒนาของเซียนกทมนะครับ 21 ตุลา67นะครับ 21 ตุลา67นะครับ เด่น 897 นะครับ 807 นะครับเนาะโอ้ยเนาะนี่อ่านจังใดนะครับเนาะ807 นะครับสำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะครับ วันนี้นะครับ2 ทุ่มครึ่งนะครับ2 ทุ่มครึ่งนะครับไปลุ้นกันนะครับว่าแนวทางนี้นะครับของคนเซียนกทมนะครับ เข้าบอนะครับเนาะนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณนะครับเนาะชอบก็จัดไปนะครับเนาะหรือว่าชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นเด้อนะครับขอให้กลับด้วยนะครับ บนล่างนะครับ กลับด้วยเด้อนะครับเนาะนะครับเซียนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า มันจะออกตัวตรงหรือออกตัวกลับนะครับเนาะก็ใช้วิจารณญาณเอานะครับเนาะใช้วิจารณญาณเอาเลยนะครับเนาะก็มี 807 นะครับหรือว่าเซียนหรือว่า FC ท่านใดนะครับ มีเลขดีเลขในใจนะครับเนาะมีเลขที่อยู่ในใจอยู่แล้วนะครับเนาะก็เอามาจับนะครับกับแนวทางของเซียนได้เลยนะครับเนาะ807 นี้นะครับ นี่ครับ 807 นี่ครับ ถ้า FC ได้มาจากอาจารย์ท่านอื่นท่านใดนะครับ ที่ว่ามันแม่นนะครับเนาะที่ว่ามันแม่นเราก็ไม่ได้ลงทุนเยอะนะครับเนาะนะก็ได้มาตัวเดียวก็จะมาจับแค่ 3 คู่หนึ่งนะครับเนาะนะไปกลับก็เป็น 6 คู่นะครับเนาะนะ80 80 แล้วก็ 0 แล้วแต่นะครับเนาะนะได้ตัวไหนมาก็เอามาจับใส่ได้เลยนะครับ 807 นะครับเนาะเรามาดูกันที่ว่าเซียนกทมให้ตัวไหนกันบ้างครับเซียนกทมนะครับ807 เนาะก็จับคู่ให้กับ 1 18 84 86 85 นะครับ 01 09 04 05 72 73 75 78นะครับ จำนอง พาม่วน 0625397669นะครับเนาะ ตีเส้นก่อนนะครับ FC เอาเส้นจักน้อยก่อนนะครับ ลาวพัฒนา เซียนกทมนะครับ FC เอาตีเส้นให้มันได้สวยงามจักน้อยนี่เอาชอบกัดจัดขัดก็ผ่านนะครับ แนวทางของเซียนกทมนะครับเนาะเซียนกทมก็ให้ไว้4 3 12คือเก้านะครับ12คู่นะครับมี18 84 86 85 01 09 04 05 72 73 75 78นะครับเนาะนะครับก็มีอยู่12คู่นะครับ12คู่นี้นะครับไปกลับเด้อนะครับไปกลับบนล่างนะครับ ให้ไปกลับนะครับไปกลับเด้อนะครับชอบคู่ไหนก็จัดคู่นั่นนะครับเนาะแล้วก็กลับด้วยนะครับ FC นะครับนะเดี๋ยวก็ดูตัวที่วงกลมกันนะครับตัวไหนไม่ได้วงกลมมันก็สามารถออกได้นะครับเนาะนะที่ตัววงกลมคือเซียนเขาชอบนะครับเนาะนะเป็นที่เซียนเขาชอบเด้อตัววงกลมนะครับเนาะบางทีมันก็อาจจะออกตัวที่ไม่ได้วงก็ได้เด้อนะครับ FC นะครับนะมันจะอาจออกตัวที่ไม่ได้วงก็ได้ดูเซียนกทมวงกลมให้ตัวไหนกันบ้างนะครับ84 09 73 05 78 85นะครับ เนาะ เดี๋ยว ไฮไลท์ให้มันสีสันก่อนนะครับ FC ต้องมีไฮไลท์ด้วยนะ นี่ครับตัวที่เซียนชอบเด้อนี่นะครับ นี่ตัวเซียนชอบนะครับ ส่วนที่ไม่ได้วงกลมนี่ก็ออกได้คือกันนะครับเนาะ นะครับ ถ้าสูตรของเซียนไม่หลุดนะครับเนาะ มันออกได้เบิดนะครับแล้วก็ นะครับ ลาวพัฒนานะครับเราจับจังได้ก็ถือยากนะครับเนาะถูกยากนะครับเนาะ นะครับลาวพัฒนามันมีไม่กี่ตัวนะครับเนาะ89014นะครับเนาะเลขติดของเลขลาวนะครับ ครับ ลองเบิงเดอร์จะเขียนไว้ให้ท่านFC ได้ดูกัน มันมีตัวใดบ้างที่มัน จะอยู่ในไหนตลอดเลยนะครับเนาะเอาไว้ตรงไหนล่ะ เอาไว้ตรงนี้เนาะเลข มันพื้นที่มันเหลือน้อยแล้วนะครับนี่ครับ เลขติดของ ลาวพัฒนานะครับเนาะ ต้องมีนะครับเนาะ ต้องมีทุกงวด นะครับ89014นี่นะครับ มันต้องอยู่นี่ทุกงวดนะครับเนาะ นะไม่ว่าจะเป็นงวดไหนนะครับเผลอออกอยู่นำกันพีละนะครับ FC นะครับ นี่เอาไว้ให้เบิ้งนะครับเนาะนี่ ถ้าเซียนมีตัวไหนเด่นๆมานะครับเนาะนี่มาจับใส่ตัวนี้นี่ นะครับได้ตัวเด่นมาตัวหนึ่งนะครับเนาะ หรือว่าได้2ตัวนะครับเอามาจับใส่ตัวนี้เลยนะครับ FC นะครับ89014นี่นะครับ นี่รับรองว่ามีแท้ๆนะครับ89014นี่นะครับเนาะอ่ะวันนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่าน ไปเสี่ยงโชคกันนะครับ สองทุ่มครึ่งวันนี้ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้หมานกันทุกคนนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเนาะอ่ะขอให้โชคดีคุณทุกคนเด้อ สองทุ่มครึ่งวันนี้ นะครับ